สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูก็จะมาในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับ รูปหลายเหลี่ยมนะคะ เปิดไปในแบบฝึกหัดหน้า 62 เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนดูโจทย์ค่ะ เขาให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบดูพูดง่ายๆก็คือแสดงวิธีทำใช่ไหมคะ ไปดูที่ข้อ 1 กันเลย เขาบอกว่า อ้นใช้ ลวดหนาม ล้อมที่ดินรูปหกเหลี่ยม ยาวด้านละ 15 เมตร โดยล้อม 4 ชั้น อ้นต้องใช้ ลวดหนามยาวอย่างน้อยกี่เมตร ใช่ไหมคะ อันนี้เขามีที่ดินเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปหกเหลี่ยมใช่ไหม แล้วเขาต้องการอะไรคะ ล้อมที่ดินด้วยลวดหนาม แล้วหกเหลี่ยมที่เขาให้มานี้น่าจะเป็นหกเหลี่ยมด้าน เท่าเพราะว่าทุกด้านยาวเท่าไหร่คะ ด้านละ 15 เมตร นี่เขาไกด์มาให้เราละ เดี๋ยวเรามาลองวาดหกเหลี่ยมไปพร้อมๆกันก่อน วาดคร่าวๆนะคะ ตรงข้างบนนี้ละกัน อาจจะไม่ตรงมากเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็ เป็นหกเหลี่ยมที่เรา สร้างขึ้นมา ครูได้รูปหกเหลี่ยมของคุณครูขึ้นมาละ นี่คือหกเหลี่ยมของคุณครูอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะลูก ไม่เป็นไร เขาบอกว่าสมมุติว่านี่คือที่ดินของ คนชื่ออ้นละกัน ที่ดินของเขาเนี่ยเขาบอกว่ายาวด้านละเท่าไหร่คะ 15 เมตร โมมะจุดย่อมาจากเมตรนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วอันนี้ทุกด้านเขาเป็นยังไงกันเอ่ย เท่ากันขีดสัญลักษณ์นี้เลย 1 ขีดเลย เพราะว่าทุกด้านเขาเท่ากัน เขาจะล้อมลวดหนามเนี่ย เราอันดับแรกก่อนเราหาก่อนว่าล้อมลวดหนาม 1 รอบเนี่ย เขาใช้ลวดหนามทั้งหมด กี่เมตร แต่ นายอ้นเนี่ยเขาไม่ได้ล้อมแค่รอบเดียว เขาล้อมกี่ชั้นคะ 4 ชั้นใช่ไหม เห็นไหมเอ่ยตรงโจทย์ เรามาดูกันว่าเขาต้องใช้ลวดหนามอย่างน้อย กี่เมตร เรามาดูกัน ไปวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำ ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ อ๋อ คุณครูขอโทษทีเลย ลืมเลย ก่อนจะไปวิธีทำ เราต้องเขียนอะไรก่อน ลืมทุกครั้งเลยคุณครูเนี่ย ลืมได้ยังไงเนี่ย เราต้องเขียนประโยคอะไรก่อนคะ ประโยคสัญลักษณ์ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้ละกัน ประโยค สัญลักษณ์ ก่อนอื่นเราจะต้องหาก่อนว่าลวดหนาม1รอบคือเท่าไหร่ ด้านหนึ่งมัน15เมตรใช่ไหมคะ เราก็เอา15ไปคูณอะไร เขามีกี่ด้านคะ หกเหลี่ยมมีกี่ด้าน ก็มี6ด้าน ดังนั้นเราก็จะเอา15เนี่ยไปคูณ6ก่อน เมื่อคูณเสร็จแล้วก็จะได้แล้วว่ารอบหนึ่งเขา ใช้ลวดไปเท่าไหร่ แต่เขาล้อมกี่ชั้นคะ 4ชั้นก็คูณอะไรเข้าไปอีก คูณ4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมของเรา แบบนี้ เรียบร้อยแล้วต่อไปจริงๆวิธีทำมันต้องมาอยู่บรรทัดนี้นะคะคุณครู ขอโทษทีคุณครูผิดเลยรอบนี้แล้วใช้ปากกาด้วย เอาลิควิดลบแล้วกันเนาะ แล้วเราก็มาเขียนบรรทัดข้างล่างเนาะลูกเนาะ ถ้าใครใช้ดินสอจะดีมากเลย จริงๆครูก็อยากใช้ดินสอนะ แต่กลัวนักเรียนมองไม่เห็น เลยจำใจต้องใช้ปากกาจริงๆจะใช้ดินสอ ลบเสร็จละ เสร็จแล้วไปต่อเลยวิธีทำบรรทัดข้างล่างนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ เราต้องทำงานให้เรียบร้อยนะเด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้เขียนประโยค เขียนอันแรกเลย เราคุยกันว่าในที่ประโยคสัญลักษณ์คือเราจะเอา15ไปคูณอะไรก่อนคะ 6 เราจะเขียนก่อน ความยาวด้านของที่ดิน เขียนนี่ดีกว่าคำว่า ที่ดิน ยาว ด้านละเท่าไหร่คะ 15 เมตร พอเสร็จแล้วเราก็เขียนเลยว่า รูป หกเหลี่ยม มีกี่ด้านคะ มี6ด้านนั่นเอง เอามาทำอะไรกันเอ่ย 15 กับ 6 มาทำอะไรกันคะ เอามาคูณกัน ขีดเส้นใต้1เส้น บรรทัดถัดไปเขียนไปเลย ล้อม ที่ดิน 1 รอบ ใช้ ลวด ยาวเท่าไหร่ 6คูณ5ได้เท่าไหร่ 6 5 ได้30 6 ใส่0ทด 3 6คูณ1เป็น6บวกอีก3 6 7 8 9 ก็เป็น 90 หน่วยเป็นอะไรคะ เมตรนั่นเอง ลวดหนามเขาใช้เป็นเมตรนะคะ พอเสร็จแล้วอันนี้ขอยังไม่ขีดละกัน เพราะเดี๋ยวจะมาต่ออีกบรรทัดหนึ่งเอาไปคูณอะไรคะ เขาล้อมกี่ชั้นคะ อ้น ล้อม ลวด หนามกี่ชั้นคะ 4 ชั้น แล้วก็ไปคูณกันอีกรอบหนึ่ง ขีดเส้นใต้1เส้น 4คูณ0ได้0 4คูณ9ได้ 4 9ได้36 แสดงว่าอันนี้เขาต้องเขียนว่าอะไรคะ ทวนตรงนี้เลย ต้องใช้ ลวด หนาม ยาวเท่าไหร่คะ 360 อะไรเอ่ย หน่วยเป็นเมตรค่ะ ขีดเส้นใต้2อันเลย พอเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ก็ ตอบเขียนทวนคำถามนิดนึงนะคะ ตรงตอบ เขียนเลยว่า เราจะทวนคำถามตรงนี้นะคะ ตรงท่อนสุดท้ายของโจทย์ปัญหา อ้น ต้อง ใช้ ลวด หนาม ยาว อย่างน้อย เท่าไหร่คะ 360 เมตรนั่นเอง ไปดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ 2 คุณครูขยับกล้องลงมาหน่อย ได้ไหมเอ่ย ข้อ 2 เขาบอกว่าไงคะ อาคารแห่งหนึ่งเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่า มีทางเดินโดยรอบ พนักงานรักษาความปลอดภัยเดินตรวจความเรียบร้อยตรงทางเดินรอบอาคาร 6 รอบ ได้ระยะทาง 2,400 เมตร ทางเดินรอบอาคารรูปแปดเหลี่ยมยาว แต่ละด้านยาวเท่าใด เขาบอกว่าไงคะ ยามเนี่ย เดินตรวจเนี่ยกี่รอบเลย 6 รอบได้ระยะทางมาทั้งหมดเท่าไหร่ 2,400 เมตร ดังนั้นเราต้องมาหาก่อนว่า 1 รอบเนี่ยทางเดินเท่าไหร่ และอันนี้มันเป็นรูปอะไรคะ แปดเหลี่ยม และเป็นแปดเหลี่ยมด้านเท่าด้วย เราก็ค่อยไปหาร 8 อีกหนึ่งครั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย ขอโทษทีค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราคือ เราจะเอา 2,400 เนี่ย ไปหารก่อนว่า เขาเดิน 6 รอบมันได้ 2,400 ใช่ไหม ดังนั้นเราจะไปหาร 6 ก่อนเพื่อให้ดูซิว่า รอบหนึ่งเนี่ยเขาเดินไปเท่าไหร่ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ได้แล้วว่ารอบหนึ่งเดินไปเท่าไหร่ แล้วนี่มันเป็นอาคารรูปอะไรคะ แปดเหลี่ยมที่มันมีกี่ด้านเลย แปดเหลี่ยมก็มี 8 ด้าน เราก็ไปหาร 8 อีกหนึ่งครั้งว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเลย โอเค พอเสร็จแล้วเราไปวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้2เส้น อันดับแรกเราเขียนก่อน ระยะทาง ที่ เขาใช้คำว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยใช่ไหม เราก็ใช้คำย่อๆว่าคืออะไร ยามละกัน โจทย์ปัญหาเราจะได้ไม่ยาวมาก ระยะทางที่ยาม เดิน 1 รอบ ก็คือเราเอา 2,400 มาหารด้วย 6 แบบนี้ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ แต่อันนี้มันเป็นหารเนาะ เดี๋ยวเราใช้พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ ที่มันว่างอยู่ ตั้งหารเอา ก็จะเป็น 2,400 หาร 6 6 อะไรได้ 2 ไม่มี เอา 2 ไปรวมกับ 4 เป็น 24 6 อะไรได้ 24 6 38 6 4 24 ลบกันออกมาได้ 0 ดึง 0 ลงมา 6 อะไรได้ 0 ก็ 6 คูณ 0 ได้ 0 ลบ 0 มา แล้วก็ดึง 0 ตัวสุดท้ายลงมาตรงนี้ 6 อะไรได้ 0 ก็ 6 คูณ 0 ได้ 0 ลบกันก็ได้ 0 ไม่มีตัวให้ดึงลงมาแล้ว แสดงว่า ระยะทาง 1 รอบที่ยามเดินเนี่ยคือเท่าไหร่ คำตอบอยู่ข้างบนนะคะ ตอนหาร คือ 400 หน่วยเป็นอะไร เมตร แล้วเขาถามหาอะไรเอ่ย อันนี้เราได้ตรงนี้ออกมาแล้วนะ วงเล็บนี้ก็จะหายไปกลายเป็นอะไร 400 พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะมาหา ความยาวของแต่ละด้านของอาคารใช่ไหม ของอาคาร ความยาวแต่ละด้านของอาคาร เราก็จะเอา 400 ไปทำอะไรต่อคะ ไปหาร 8 เลย ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ๋อ คุณครูขอโทษทีค่ะ ลืมขยับกล้องเลย เผื่อนักเรียนมองไม่เห็น อันนี้เป็น 400 เมตรนะคะ อันนี้ 400 หาร 8 ได้เท่าไหร่ เราก็เหมือนเดิมมาตั้งด้านข้างเหมือนเดิม ตรงนี้ 400 หาร 8 8 อะไรได้ 4 ไม่มี 8 อะไรได้ 40 8 5 40 ลบกันได้ 0 ดึง 0 ตัวนี้ลงมา 8 อะไรได้ 0 ก็ 8 คูณ 0 ได้ 0 ลบกันออกมา แบบนี้ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 50 นั่นเอง แสดงว่าตรงนี้ก็ตอบเท่าไหร่คะ 50 หน่วยเป็นเมตร และบรรทัดสุดท้าย เราก็ ตอบตอบนั่นเอง ขีดเส้นใต้ตรงนี้ด้วย 2 เส้น ตอบว่า ทวนเลยตรง เขาเรียกว่าอะไร ประโยคท่อนสุดท้ายของโจทย์ท่อนสุดท้ายของอันโจทย์มันใช่ไหม อันสุดท้ายของโจทย์ก็คือ ทางเดิน รอบอาคาร รูปแปดเหลี่ยม แต่ละด้าน ยาว เท่าไหร่คะ 50 เมตร โอเค การหารมันก็จะสั้นหน่อย เพราะเราอาศัยตั้งโจทย์ไว้ที่ด้านข้างของแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันคลิปถัดไป เรามาเจอกันใหม่ที่ข้อถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ